พบกับเราอีกแล้วนะครับบ้านราชัน Channel นะครับวันนี้เราจะมีคอนเทนต์ดีๆอะไรให้ท่านชมอยู่นะครับบรรยากาศข้างหลังนี่คงจะบอกอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมนะครับ
ว่าร้อนร้อนมากบรรยากาศว่าร้อน
ครับ วันนี้ผมบอสเอกแล้วก็บอสเอนะครับนี้ มีอะไรแนะนำ FC หน่อย
วันนี้ง่วงนอน
<laughs> โอ้โธ ตื่นเช้าไม่ได้เลย
ตื่นเช้าวันนี้ตื่นเช้า
นี่เมื่อกี้ผมมารอคุณเนี่ยผมต้องทำสังฆทานกันรอแล้วเนี่ย
ทำสังฆทานไปแล้วเหรอ
ถวายไปแล้วเนี่ยรอเนี่ย
โอ้ย
เกรงใจพระนั่งรอนานอยู่
วันนี้ ง่วงนอนมากครับตอนเช้าต้องมาแต่เช้า
นะครับผู้ชมครับข้างหลังเนี่ยนะครับคือโบสถ์ของวัดสร้างใหม่นะครับวัดสร้างใหม่คลองเจ๊กนะครับตำบลบางบัวทองนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับอยากให้นะครับท่านผู้ชมได้เห็นความแปลกใหม่ที่รับรองว่าคนไทยเนี่ยได้เห็นน้อยมากนะครับก็คือการเลื่อนโบสถ์นะครับ
ครับ
การเลื่อนโบสถ์นะครับ
ไอ้เหี้ย
พวกมึงนี่ว่างมากเลยเนี่ย ฮะ
มาไกลเลยเนี่ย
อ๋อถึงว่ากลับก่อนได้เลยนะ
ไป
เดี๋ยวก่อนรอก่อนไปรอก่อน
ผมกลับก่อน
แหมงงกับเด็กพวกนี้นะครับเขาเรียกว่าการเลื่อนโบสถ์เอเคยเห็นไหม
ผมไม่เคยเห็นนะผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนะการเลื่อนโบสถ์
เท่าที่ผมรู้นะก็คือว่าโบสถ์หลังนี้นะครับมีการสร้างเรียบร้อยถาวรแล้วมีการล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ามีปัญหาเรื่องพื้นที่ เท่าที่ผมทราบนี่ไม่รู้จริงเท็จขนาดไหนนะว่าประมาณว่าที่เนี่ยถูกบริจาคให้วัดมาแล้วและถูกเอาคืน แล้วก็โบสถ์ที่สร้างเนี่ยก็เลยต้องรื้อออกแต่ท่านผู้ชมโบสถ์หลังนึงนะต้องใช้เงินสร้างกี่ล้านบาทมันเยอะมากครับก็เลยมีการว่าถ้าเราจะทุบทิ้งเนี่ยเสียดายเลยมีการจ้างวิศวกรหรือช่างเนี่ยนะครับทำการเลื่อนโบสถ์เนี่ยจากขยับที่เดิมไปอีกที่หนึ่งขยายออกไปซึ่งที่ที่วัดไปซื้อเพิ่มข้างๆนะครับวันนี้เราจะได้เห็นกันว่ามีวิธีการยังไงครับแต่ก่อนอื่นเลยเราอยากรู้ที่มาที่ไปเดี๋ยวผมจะพาไปหาเจ้าอาวาสครับถามจากปากท่านเลยว่าทำไมโบสถ์หลังนี้ถึงต้องถูกเลื่อนออกไปครับแต่วันนี้มีคนขยันมากเลย
อ้าว
กวาดลานวัดใจเลย ไอ้หนูเยี่ยมมากเยี่ยมมากไปหาหลวงพ่อกันดีกว่าเอไป
ไม่ใช่ว่า ไปอยากรู้ราคาด้วย
ตอนนี้ผู้ชมนะครับผมพาท่านนะครับมาพบกับท่านเจ้าอาวาสนะครับหรือว่าหลวงพ่อสุนันท์นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดสร้างใหม่ของเจ๊กนะครับที่อยากจะบอกว่าผมติดตามนะครับพัฒนาการของวัดนี้มาตลอดนะครับจะบอกว่าความเจริญเนี่ยเร็วมากหลวงพ่อทำได้เร็วมากแล้วก็นะครับสามารถดึงจิตใจของสาธุชนนะคนใจบุญเนี่ยให้เข้ามาร่วมทำบุญกันเยอะมากนะครับแต่ที่ผมมาวันนี้ครับหลวงพ่อ
ไวจริงจะสร้างไวจริง
สวัสดีครับผม มีความสงสัยเกี่ยวกับการเลื่อนโบสถ์นะครับแล้วก็ ผมเรียกว่าเมืองไทยเราเนี่ยมีน้อยมาก ผมเคยดูใน YouTube ที่เห็นแบบพวกฝรั่งอะ
ย้ายบ้าน
ย้ายบ้านเลื่อนบ้านอะไรแบบเนี้ยเนาะ
หลัง
แต่ว่าของคนไทยเนี่ยน้อยคือผมอยากจะรู้เหตุผลครับว่าทำไมโบสถ์เราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ในพื้นที่แล้วทำไมต้องขยับขยายซึ่งมันยากลำบากครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ
ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆไม่เป็นเรื่องยากอันนี้เราต้องเท้าความไปก่อนว่า
มัน ครับ ครับ ครับ
ที่เรามาบุกเบิกคือรองเจ้าคณะจังหวัดวัดละหารท่านเอาฉันมาบอกว่าอยู่ทำไมเฉยๆให้มาสร้างวัดที่นี่
อืมอ๋อ
ก็เป็นเวลา10 ปี
ครับ
สร้างมา10 ปีทีนี้ไอ้ตอนสร้างอ่ะโยมอ่ะเขาบอกก็ยกให้ กับวัด แต่ว่า เราสร้างโบสถ์เสร็จจะฝังลูกนิมิตเขาไม่เซ็นให้ มันก็เลยเกิดปัญหา
อืม
เรื่องที่ดิน
ครับผม
นะเราก็เลยต้องทำการย้ายโบสถ์ไปที่ของวัดของเราเอง
ซึ่งมันใกล้กันนิดเดียวเองเนาะ
ใกล้กันนิดเดียวก็ประมาณ20
อืม
กว่าเมตร
โอ้
เราก็เลยต้องทำการเพราะรอเขามาแล้ว3 ปีผัดแล้วผัดอีกเราก็เลยรอไม่ไหวก็เลยต้องตัดสินใจยอม
อืม
ย้ายโบสถ์
หมายถึงว่าที่ของชาวบ้านที่ตั้งใจจะบริจาคให้วัด
ใช่1 ไร่
ก็แต่ผมงงแค่ว่าตรงเนี้ยถึงไปตรงโบสถ์อะครับแล้วมันต้องผ่านพื้นที่ของเขาต้องผ่าน
หนึ่งไร่
ใช่
ไปถึงโบสถ์อะก็คือเป็นพื้นที่โล่งไป
ใช่ ใช่คือเขายกให้อ่ะแต่ว่าเขายังไม่เขาไม่เซ็นให้
ไม่เซ็นให้อืม
คือหลวงพ่อจะลงลูกนิมิต
อืม
จะได้ทำการฝังลูกนิมิตแต่นี้มันทำไม่ได้มันจะต้องมีหนังสือยื่นไปขอวิสุงคามเสมา
ทำไม่ได้ อืม ครับ
มันไม่ได้ก็เลย
ก็สรุปแล้วคือเขาไม่ยกให้
เขาไม่ยกให้
โอ้ย เรื่องใหญ่ก็เกิดเลย
ใช่เรื่องใหญ่ก็เกิดเลยทีนี้
หลวงพ่อจำได้ไหมโบสถ์หลังนี้มูลค่าเท่าไหร่ครับตอนสร้างสรุปแล้ว
ก็รวมทั้งกำแพงแล้วก็ประมาณ20 ล้าน
20 ล้านผู้ชม
จ้า
โอ้โหนี่ขนลุกเลยนะ
20 รวมทั้งกำแพงด้วยนะ
ว่าทำไมปวดท้องเหรอ
ไม่ใช่ตื่นเต้น
อ๋อ
รวมทั้งกำแพงด้วยก็ประมาณ20 ล้าน
แล้วทุกคนลองคิดดูนะว่าเงิน20 ล้านเนี่ยกว่าสาธุชนคนใจบุญจะรวมมาทำบุญกันนะมันไม่ใช่ของ
จะรวมมาได้เนาะ
คือ
ง่ายนะ
เขาเหมือนกับแบบว่าคนเราอ่ะยังตาบอดอยู่อ่ะยังไม่สว่างยังไม่เห็นบุญ ไม่ได้นึกถึงมูลค่าของเงิน ไปนึกถึงกับที่
อืม อืม
ตัวก่อนสมัยก่อน700,000เอง
ครับ
ขอซื้อเขา2 ล้านเขาก็ยึกยักไปยึกยักมาเขาบอกว่าตั้งใจจะถวายเพราะมันมี4
อืม
คน
อื
อะไรอย่างเงี้ยทีนี้
ม ไม่เป็นไรครับหลวงพ่อเราก็อนุโมทนาให้เขาไปเนาะคนเขาอาจจะ
ใช่เราก็ไม่ได้คิดอะไรไม่
ครับ ครับ
ได้คิดอะไรทุกอย่างอะเราก็ทำไปมีปัจจัยเราก็พร้อมจะทำไป
ครับ อืม
แล้วผมอยากรู้ครับการเลื่อนโบสถ์ทีเนี้ยใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ช่างเขาตีไว้4 ล้าน
สี่ล้านผู้ชม
แค่ย้ายเนี่ยเหรอฮะ
ไม่ทั้งหมดเลยทั้งรากฐานด้วยอะไรด้วย
ก็คือย้ายไปแล้วก็ทำรากฐานให้เหมือน
ทำฐานใหม่
ใช
เดิม่ แล้วก็ดูสวยงามจนเรียบร้อย
ใช่จนแล้วร้อยเหมือนเดิม
มูลค่า 4 ล้านบาทผู้ชมครับวัดต้องเสียเพิ่มอีก4
4 ล้าน
ล้านบาท
ใช่
โดยที่ไม่สมควรจะเสียแต่ว่าถามว่าดีกว่าเราจะทุบโบสถ์มูลค่า20 ล้านทิ้ง
ใช่
ใช่ครับ
หลวงพ่อครับ
หลวงพ่อครับ ทำไมเทียนที่นี่มันไม่หวานเลยครับ
เฮ้ยเรียนไม่ได้ของกิน
ก็ เคยกินแถวบ้านขนมเทียนมันอร่อยครับ
อ๋อ
นั่นขนมเทียน
ทำไมเทียนที่นี่ไม่ได้ครับ
โอ้โห
ก็
ผมสงสัยครับ
เราก็คิดมาเป็นปีเนี่ยก็เลยไปหาช่างมามีงบอยู่2
ครับ
ล้านพอดีโยมบอกว่า จะให้ยืม2 ล้านเธอแล้วก็ทยอยไงทยอยผ่อนเขาคืน
นี่ถ้าผมรู้ก่อนเนี่ยไม่ต้องยืมใครเลยนะพอดีน้องผมเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีอยู่
<laughs> ใช่ใช่ไม่เป็นไร
หลวงพ่อเขาให้มา บอกเก็บไว้ได้บุญ
เฮ้ยเอา โอ้
ก็ถือว่าถ้าเกิดเราเลื่อนเสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นนี่ก็ถือว่าก็เป็นอานิสงส์อีกอย่างหนึ่งนะ
ก็เป็นอานิสงส์นะ
โอ้ค่า
ครับ
ก็
เคลื่อนย้าย สูงมากนะหลวงพ่อเนาะ
จะสูงมากเลย
4 ล้าน
แล้วคือพอเคลื่อนย้ายเสร็จนี่ก็คือจะทำการฝังลูกนิมิตได้แล้วก็ ถ้าสิ่งไหนที่พวกเราช่วยได้ก็ดีวันนี้ก็ได้คุยกันหลวงพ่อบอกว่าถ้าอยากจะช่วยก็เป็นปลายปีเดี๋ยวจะมีกฐินเราอาจจะเอากฐินสักกองหนึ่งกองหนึ่งก็ประมาณ 30,000 บาทนะครับเราก็อาจจะเป็นกฐินบ้านราชันเรากองหนึ่งมาช่วยก็เนี่ยเราก็เห็นอยู่ว่ามันใช้เงินใช้ทองจริง
ใช้เงินเยอะมาก
นะครับก็ถือว่า เขาบอกบุญนะใครทำก็ได้
อืม
น้อยมากนะครับร่วมกันทำก็นะผมนับถือใจหลวงพ่อเลยที่ไม่ยอมแพ้กับเหตุการณ์นี้บางคนถ้าเป็นบางคนที่กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะ โอ้กับการที่ต้องตัดสินใจว่าคุณจะทำไงกับโบสถ์ 20 ล้านเนี่ย
แต่ว่า กับ20 ล้านกับ4ล้านเราก็ต้องเลือก4ล้านเพื่อที่จะต้องเลื่อนกลับเลื่อนไป
ใช่
อ่ะแต่น้องเอต้องคิดดูว่าสมมุติเป็นคนที่อ่ะไม่มีปัญญาพูดง่ายไม่มีปัญญาหมายถึงว่าไม่มีความคิดอย่างหลวงพ่อเนี่ย
อืม
อาจจะหมดแรงไปเลยนะเฮ้ยกูจะทำยังไงกูจะแก้ไขยัง
อืม
แล้วอย่างนี้หลวงพ่อเป็นคนตัดสินคนเดียวใช่ไหมครับหรือ
ไง
ก็ต้อง
ว่า คนเดียวเลยอยู่ที่หลวงพ่อ
ใช่
โห
เพราะว่าหลวงพ่อเป็นคนที่จะนำพาหาเงินมาในการเป็นค่าใช้จ่าย
อืม
นะครับถือว่าโอ้โห สุดยอดในการแก้ปัญหาครับนับถือ นะครับ
และนี่เลื่อนมากี่วันแล้วครับ
เลื่อนมาตั้งวันที่3อ่ะ
ตั้งแต่วันที่3วันนี้วันที่
6
6 3-4 วัน
อ่า
ถ้างั้นเดี๋ยวพวกผมจะขออนุญาตเข้าไปดูงานแล้วก็สัมภาษณ์กับผู้รับเหมา
ใช่
สักหน่อยนะครับก็ขอบคุณหลวงพ่อที่ให้ความเมตตานะครับขอบคุณครับ
ใช่
ตอนนี้เราพาท่านมายืนอยู่นะที่หน้าโบสถ์ราคา 20 ล้านนะครับของวัดสร้างใหม่นะครับของเจ๊กที่ไทรน้อยนะครับเราจะมาดูว่า นะครับการเลื่อนโบสถ์เนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาท่านเนี่ยไปสัมภาษณ์กับวิศวกรหรือว่าผู้รับเหมางานนี้นะครับที่หลวงพ่อบอกว่า
ครับ
มีมูลค่า 4 ล้านบาทอ่ะ
ใช่
ต้องขอบคุณ MK ด้วยนะครับไม่มี MK นี่แย่เลยนะครับร้อนมากเลย
เรา มาดูที่ก่อนครับ เดี๋ยวอีกประมาณ3 ปีบอสมาอยู่คนแรกครับพระองค์แรก ช่วงนี้ทำบุญอย่างเดียว
เห็นถือร่มนะถ้าไปตรงนี้มันใกล้เดี๋ยวเราอ้อมหน่อยเดี๋ยวอ้อมตรงนี้ใกล้หน่อยป่ะ
เอาไป ไอสัตว์อย่าวางนะ อย่าวางนะถือตลอดรอดฝั่งนะ
ไม่เกิน2 ปีหรอกเดี๋ยวก็บวช ช่วงนี้ทำแต่บุญ เอ้ยลุงเอกไม่ได้
<laughs>
ผู้ชมครับตอนนี้ผมมานะครับอยู่บริเวณใกล้เคียงโบสถ์ที่สุดที่อยู่ในระยะที่มันจะไม่อันตรายนะครับผู้ชมแล้วก็วันนี้ได้รับเกียรติจากเฒ่าแก่นะครับสวัสดีนะครับ คุณลุงมารวยนะครับชื่อก็โอ้โหชื่อก็รวยแล้วอะดูขออนุญาตครับนี่ไงทอง
มารวย
ชื่อคล้ายผมเลยครับ
ชื่ออะไรครับ
มาสิมาแต่ที่มาน้องมาเร็วๆไว้
อันนี้มันบ้าครับ
ไอ้เหี้ยเอาซะคนงงเลย
เฒ่าแก่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าเรื่องเลยเมื่อกี้ผมไปหาหลวงพ่อมาครับหลวงพ่อบอกว่าโอ้โหหลังจากกุ้มใจอยู่นานโบสถ์นี่สร้างมา20 ล้านแต่ต้องจะมาทุบทิ้งก็ใช่ที่ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นการเคลื่อนย้ายโบสถ์นะครับเห็นบอกว่ามีมูลค่า4 ล้านบาท
ครับ ตอกเข็มใหม่อะไรตามใหม่ลงเข็มใหม่แล้วก็ค่าเลื่อนมานี่
เรียกว่าจบสมบูรณ์แบบเลย4 ล้านบาท
การ วิวัฒนาการการเลื่อนน่ะยากไหมครับ
ก็มันเคยอะสำหรับคนที่ไม่เคยทำก็จะยากแต่คนเคยทำแล้วมันจะง่าย
อ่า อ๋อ
พอเลื่อนเมนเลื่อนศาลามาเยอะแล้ววัดอินก็เลื่อน
โหได้ด้วยเหรอครับ
ครับเมนก็เลื่อนมา
เห็นลุงบอกว่าเคยเลื่อนเมนด้วย
ศาลาด้วยแต่ว่าราคาค่าใช้จ่ายมันก็แตกต่างกันไป
ศาลาวัด
แตกต่างกัน
ตามความใหญ่โตใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันใกล้ไกลใช่
ยากง่ายใช่ไหม
และอันนี้ถือว่ายากหรือง่ายครับเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ถ้าคนไม่ได้นั่นก็ถือว่ายากเอาไปได้ไงวะเนี่ยแต่ผมอาชีพผม
ผมก็งงมากเลยอ่ะ
ถ้าคนไม่มีประสบการณ์ใช่ไหมครับความหมาย
ใช่ มันเลื่อนมาหลายวัดแล้วพี่ใหญ่กลางวัดอินวัดนู่นเยอะแยะ
ขอโทษนะครับที่ทำอาชีพอย่างเงี้ยคือมีเยอะไหมในประเทศไทยเนี่ยเพราะผม
เนาะ ไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่ค่อยเห็นนะ
ก็ยังมีคนโง่อีกอะเพราะว่าเราอาจารย์ว่าคนไทยยกโบสถ์ได้หรือ ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนมา
เพราะส่วนใหญ่เห็นใน YouTube มีแต่พวกฝรั่งเขาทำอะเนาะเลื่อนอ่ะ
ไทยก็มีเยอะแยะ
ครับ
ผมยกมา20หลังแล้วโบสถ์อะ ปทุมกนนท์ คอนายก บางเลน
แล้วผมถามหน่อยครับคุณลุงจุดเริ่มต้นอ่ะจุดเริ่มต้นที่มาจับงานไอ้เกี่ยวกับเลื่อนอ่ะเพราะว่าคนผมว่าน้อยคนที่ทำอ่ะมันเริ่มต้นมาจากยังไงครับ
อ๋อ ก็ ผมทำงานก่อสร้างมาก่อน
รับเหมาก่อสร้าง
รับเหมาก่อสร้างปลูกบ้านอะไรเห็นเขา ยกก็อยากจะยกบ้าง
ก็
ทำคู่ก็ไปก่อสร้าง
Okay.
แล้วก็เลยไปศึกษา
ก็ไปดูเขาคนเรา มันมีสมองดีแล้วก็เหมือนกับอัจฉริยะคนหนึ่งนะนี่ว่า
มีไฟมีไฟ
ไปเรียนที่ไหนไม่มีการเรียน
ตอนยกบทนี่ยากไหมครับ
ยากสิ
ตอนยกเขายากไหมครับ
อันนี้โจรนี่โจร
จนอ๋
อันนี้โจร
อยกเขาโอ้ยกเขา
นี่ เขาเก่งเรื่องยกเขาครับลุง
ก็
แล้วใช้เวลา
อันเนี้ยเอาหลังเนี้ยตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่รับงานแล้วเริ่มทำงานวันแรกเลยกี่วัน คิดคาดว่าจบยันจบเลยอ่ะ
เดือนหนึ่งพอดี
1 เดือน
ครับนี่ไม่ถึงเดือนนี่20 วัน ไก่นี่ไปเลื่อนถอยหลังไปอีก3 เมตร
อันนี้คุณลุงลองชี้ให้ดูหน่อยเราเลื่อนจากตรงนู้นมาใช่ไหม
ตอหม้อที่
ต่อหม้อแรกนั่นใช่ไหม
ตอหม้อรอกตัวเขาน่ะตอหม้อรอกตัวแรกเนี่ยเป็นตัวโบสถ์
ครับ ครับ ครับที่เป็นปูนน่ะคือตัวเขา
ครับ เขาหล่อเสาไว้เรียบร้อยแล้ว นี่มันเจ้าของที่เขาไม่ให้หรือไงไม่รู้
ครับก็เลยเลื่อนออกมาอันนี้ผู้ชมครับ กล้องแพนนะจากต่อหม้อแรกที่เป็นปูนนั่นคือพื้นฐานโบสถ์เดิมที่มีกำแพงล้อมรอบนะครับตอนนี้กำลังเลื่อนมาตอนนี้ ไม่มีต่อหม้อของจริงอยู่มีแต่เสาเหล็กของทีมงานก่อสร้าง ที่รองรับอยู่นะครับแล้วก็เราจะไปสุดตรงไหนครับ
อันนี้สุดด้านข้างสุดแล้วจะถอยหลังอีก3 เมตร
ด้านข้างคือตรงนี้ใช่ไหมครับด้านข้างตรงนี้ผู้ชมครับด้านข้างตรงนี้โบสถ์จะสุดแค่ปลายกำแพงอาคารปูนนะครับแต่ว่าเราจะถอยหลังไปด้านนั้นอีกใช่ไหมครับ
ครับ อีก3 เมตรครับ
อ๋อเราจะต้องถอยหลังออกไปอีก3 เมตรโอ้โหมันไม่ใช่ของง่ายเลยไม่ใช่ของง่ายเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันที่เลื่อนจบเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอเข้ามาดูอีกทีหนึ่ง
ครับได้ครับ
นะครับที่รากฐานสมบูรณ์แบบมันเป็นยังไงครับแล้วมาดูว่า
เชิญครับ เดี๋ยวรอเสาเสร็จมาอัน
ฝีมือของ คุณลุงมารวยในการเลื่อนโบสถ์เนี่ยมูลค่า4 ล้านบาทเนี่ยออกมาเป็นยังไงเผื่อว่าใครที่ดู YouTube ช่องบ้านราชัน Channel อยู่เนี่ยเผื่อว่ามีประสบปัญหาเกี่ยวกับการที่ต้องอย่าว่าแต่โบสถ์ศาลานะครับแม้แต่บ้านเนี่ยบ้านเป็นหลังๆเนี่ยก็ทำได้
ได้หมดบ้านก็หมูดิ
หมดเลยนะครับสามารถติดต่อได้บริษัทอะไรนะครับ
จำปาทองการช่าง
จำปาทองการช่างนะครับยังไงติดต่อได้นะครับ
มันในนั้นมันเขามีพิมพ์จำปาทองการช่างก็ขึ้นแล้ว
ครับ โอเคครับยังไงต้องขอบคุณคุณลุงมารวยมากๆเลยนะครับครับครับ
ครับ ขอโชคดีครับ
ครับพวกผมลาก่อนครับ
โชคดีครับ
เป็นไงทุกคนดูเหตุผลแล้ว
ฟังแล้วมันน่าทึ่งมาก เดี๋ยวเราดูวันสำเร็จ
การแก้ปัญหาของหลวงพ่อเนี่ยน่าทึ่งเนาะแต่ว่าพอคิดอีกมุมหนึ่ง การเกิดปัญหาเนี่ยน่าทึ่งกว่า แต่ว่าใจเขาใจเราเนาะเราว่าเขาก็ไม่ได้ทุกคนมันเป็นสิทธิ์ของเขาใช่ป่ะเราก็ต้องมันก็ต้องตามนั้นอ่ะ
ใช่
เอาเป็นว่าถ้าสมมติที่ตรงนี้เป็นที่อย่างเอ็มทำไงจากตอนแรกที่มูลค่าแค่ประมาณว่า
ครับ
5-7 แสน1ไร่แต่ว่าถ้าพอรู้ว่าที่ตรงนี้จะมีมูลค่าขึ้นมาอาจจะถึง
ครับ
เกิน10 ล้านเอ็มจะทำไงจะทำแบบนี้ไหม
ครับ ไม่ทำครับไม่ทำครับ ผมอาจจะไล่วัดไม่ให้สร้างข้างๆด้วย <laughs> ไล่หลวงพ่อไปเลยไปสร้างที่ <laughs> อาจจะขายที่ตรงนี้แล้วไปซื้อที่อีกที่หนึ่งให้เขา แล้วก็
เอาจริงๆนะถ้าถึงจุดนี้แล้วอ่ะ
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำอยู่แล้ว
ถึงจุดนี้แล้วเราก็แบบว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเราจะให้วัดแล้วแต่ถึงเวลาที่มันเพิ่มจริงแล้ววัดบอกให้2
Okay.
ล้านอ่ะเป็นเรานะแล้วแต่วัดเลยวัด
อืม
ตอนแรกที่ตีกันมูลค่าแค่700,000นะ
ท้าทายคือเลย
700,000
700,000ราคาประเมินที่ดินตอนนั้น700,000แล้วก็หลวงพ่อขอซื้อ2 ล้าน
แล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาสร้างโบสถ์ทับที่ไปแล้วด้วย
ใช่
แล้วโอ้โห
แล้วเท่าที่เราคนไทยชาวพุทธรู้เนี่ยคือการสร้างปูชนียสถานแบบนี้มันก็ต้องมีการสวดการทำพิธีทำอะไรไปแล้วเนาะมันเหมือนมันลง
ใช่
คาถาลงอะไรไปแล้วผมว่ามันพี่ว่ามันก็น่าคิดอยู่เนาะ
แล้วกำแพงคือเขาสร้างเป็นแบบ
โดยรอบขอบชิดหมดแล้ว
หมดแล้ว
อาจจะเสร็จแล้วพูดง่าย
แต่ทีนี้เราก็ว่าเขาไม่ได้ไงพี่
ใช่ใช่ใช่ว่ากันไม่ได้ของแบบนี้
เราว่าเขาไม่ได้
นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูตอนจบกันนะครับว่าหลังจาก เราคงจะมานะครับทำคอนเทนต์ให้ท่านดูอีกทีตอนที่โบสถ์จบแล้วก็จะมีการนะครับฝังลูกละมุดกันนะครับ
นิมิต
ฝังลูกนิมิตกันนะครับว่าถึงตอนนั้นจะเป็นยังไงความสวยงามจะกลับมาที่โบสถ์นี้อีกครั้งโบสถ์มูลค่า20 ล้านของวัดสร้างใหม่พบกันใหม่ EP หน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยกับบ้านราชัน Channel
เจอกันใหม่ครับ วัน
ได้
ฝังลูกลำไย
ได้
นะครับ